สวัสดีครับ วันนี้พามารู้จักผลไม้ป่า ตอนนี้ยังไม่สุกลูกยังเขียวอยู่ สุกไปจะเป็นเม็ดสีดำ รสชาติเปรี้ยวอมหวาน ขึ้นอยู่ตามข้างรั้ว เป็นแบบเถาวัลย์มีหนาม เสริมความแข็งแกร่งให้รั้ว วัวควายจะได้ไม่ลอดเข้า แล้วแต่คนจะเอามาใช้ประโยชน์ บางคนก็มองว่าไม่มีประโยชน์ เล็บแมว ส่วนผมพันกล้าไรนาป่าผสม เป็นของมีประโยชน์ทุกอย่าง ตั้งแต่รากหญ้า เพิ่มความหนาแน่นให้รั้ว มีดอกไม้ป่าด้วย ขอบคุณครับที่รับชม